ตอนนี้อยู่กับ Infinix GT สามสิบ นะครับ จะพาทุกคนมาเจาะดูสเปคหน้าจอของเขานะครับ ตัวนี้ได้ไซส์หน้าจอมาที่ หกจุดเจ็ดแปด นิ้วนะครับ ความละเอียดที่ได้มาเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดห้าเค เลย คมชัดจัดเต็มมากครับ panel หน้าจอเป็นจอ AMOLED นะครับ และที่สำคัญตัวจอของเขาเนี่ยเป็นจอถนอมสายตาด้วยเนาะ มาพร้อมกับหน้าจอ refresh rate สูงมากๆเลยนะครับทุกคน ให้ทุกคนมาที่ตั้งค่าแล้วก็เลื่อนมาดูตรงนี้ครับ อัตรา refresh rate จอครับผม ก็มีให้เลือก สาม step นะ อัตโนมัติก็เลือกตามการใช้งานจริงเรา มาตรฐานเนี่ยคือ หกสิบ เฮิรตซ์นะครับ แล้วก็สูงเนี่ยอยู่ที่ ร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์เลยนะครับผม สามารถที่จะเล่นตัวเกม ROV เนี่ยปรับ frame rate ได้สูงมากเลยนะครับ แล้วก็ตัว Delta Force เนี่ยปรับได้ที่ เก้าสิบ frame rate เลยนะครับ แล้วก็ในส่วนตัว Free Fire Max เนี่ยปรับได้ที่ ร้อยยี่สิบ frame rate เลยในส่วนตัวจอของเขาเนาะ feeling ในการ touch ดีนะครับ ตัวนี้เขามาพร้อมกับลำโพงคู่ที่เสียงดังกระหึ่มมีมิติดีมากครับ เสียงต่างๆเนี่ยมาครบเลยนะครับผม ก็ถือได้ว่าเป็นมือถืออีกหนึ่งรุ่นที่ขายใน rate ราคาที่แบบโอ้โห แปดพัน กลางๆ ที่สเปคหน้าจอเนี่ยให้มาจัดเต็มมากเลยนะครับ และตัวนี้นะครับเขามาพร้อมกับการสแกนลายนิ้วมือบนหน้าจอที่ใช้งานง่ายแล้วก็รวดเร็วแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับเจ้า Infinix GT สามสิบ เครื่องนี้ครับ